นี่คือโฉมหน้าผู้ที่กดตั๋วได้วันนี้นะคะ
นี่2ใบครับ Thailand Thailand เดี๋ยววันนี้ไปเชียร์กันไทยแลนด์เย้กดได้ด้วย Thailand Thailand อะไรดีวะ Channel ครับวันนี้เราอยู่ที่หน้าสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่700 ปีครับวันนี้เรามาดูฟุตบอลคิงคัพ นัดเปิดสนามทีมชาติไทยครับ วันนี้เจอกับเลบานอนครับ ฟุตบอลคิงครับ สองทุ่มครึ่งครับบอลกำลังจะเตะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในสนามกันครับ เย้ ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับคิงครับพร้อมกับ wristband นะครับ ที่ติดข้อมือนะครับ นี่คือบัตรแข็งครับที่เรา จองจากออนไลน์นะครับแล้วก็ไปสแกนแลกมานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่สนามกันครับ ได้เวลาเตะแล้วไปเลย ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ที่สนาม กีฬาสมโภชเชียงใหม่700 ปีครับ ต้องเอาเสื้อกันฝนมาครับดีเราเตรียมเสื้อกันฝนมาครับ ก็เลยรอด ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน ฟุตบอลคิงครับไทยกับเลบานอนนะครับ ก็ครึ่งหลังก็ ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยครับ ยังดีที่พกเสื้อกันฝนมานะครับ จบเกมแล้วครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศครับมาดามแป้งกำลัง พานักฟุตบอลทีมชาติไทยครับเดินไปขอบคุณแฟนบอล รอบๆสนามนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็มาทาง ฝั่งอัฒจันทร์ด้านทิศใต้ของเรานะครับ ทาง อุลตร้าไทยแลนด์ครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปทางฝั่งไทยแลนด์ฮาร์ดคอร์ครับ ก็ จบเกมการแข่งขันสำหรับวันนี้วันที่ 7 แล้วก็เดี๋ยวไปรอนัดชิงชนะเลิศนะครับ วันที่ 10 กันยานะครับ พบกับทีมอะไรเดี๋ยว ไปดูผลอีกทีนะครับ ก็วันนี้อะไรดีวะ Channel ครับ ต้องขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย